ก็โอเคครับพี่น้องครับ ดอกนี้ก็จัดไปอีกแล้วครับ แจ๋วๆเลยครับ ตีนเขาครับ มีคารมหน่อยนึงครับ แต่ว่าคู่ดีครับ เรียกกระแทกดีอยู่ เรียกสำเนียงสันๆครับ ต่อไก่ล่างรถไฟครับ นกล้อก็ตื่นๆนะครับมื้อนี้ นกล้อก็ ตัวเก่าครับ ตัวคูมันครับ ขายไปแล้วครับพี่น้อง เปลี่ยนมือไปเรียบร้อยครับ เขาขอแบ่งครับ เดี๋ยวไปอยู่ไสผมสิฝาก ให้ติดตามครับ ตอนนี้ไปอยู่สระบุรีเรียบร้อยแล้วครับ อยู่หมวกเหล็กครับ เขาขอแบ่งไปตัวหนึ่งครับ นกล่อครับ นี่เจ้ามิดดำตัวเก่าครับ ตัวนี้ครับ เจ้าฟิตเขาแบ่งไปแล้วครับ ก็โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเชลยกันเลยครับ หมุนอุ้ยปุ้ยอีกแล้วครับ เนี่ยครับพี่น้อง เนี่ยครับเชลยครับ ตัวผู้แน่นอนครับ มีสอนิดๆหน่อยๆครับ ลายสอมีเสียนครับ เสือหลังก็ถือว่าดีอยู่ครับ เสือหลังนี่ครับเป็นจุดเป็นจุดนี่ครับ ลงหดโคนหางเลยครับพี่น้อง นกกระตูงามครับ นี่ครับลายครับ ผุนครับพี่น้อง เสียงริวตันครับ อยู่ทางผุนครับ ผุนครับ ฟากผุนครับ เสียงริวตัน เสียงใหญ่ครับ ผมสิไปจัดริวตันครับ ว่าสิได้บ่พี่น้อง ฝากติดตามกันเบิ่งครับ บินกลับไปกลับมาอยู่แถวนี้นะครับ นกกำลังห่าวครับ กำลังฮ้อนครับ นี่ครับ สิตัดต่อเป็นคลิปสั้นๆเลยครับพี่น้องครับ ลายงามครับ นี่ครับ เต็มขาอาญะคือเก่าครับ เต็มข้อขาครับ บ่ต้องย้านครับ นี่ครับ เต็มข้อขาครับพี่น้องครับ นี่ครับ ลงมากะใช้เวลาอยู่ 17 นาทีครับ ตัวนี้ นกมันหลายตัวครับ มันตีกันครับ ก็โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวผมข้ามไปใส่ริวตันผมก่อนครับ ผมตามมาหลายเดือนแล้วครับ ริวตันตัวนี้เที่ยวแวะเวียนมาเบิ่งครับ นกกะงามครับนี่ เข้าฮอดตากึกเลยพี่น้อง นี่ครับ เอา นี่ครับ เข้าฮอดตาเลยครับ นี่ครับ จำตาครับ ขากะสั่นดีครับพี่น้อง นี่ครับ สั่นๆครับ ตัวงามครับ เต็มกำครับ ตัวใหญ่ โอเคพี่น้อง นกล่อก็ตื่นๆแล้วครับ มานี่ ตื่นรถไฟแน่ครับ ตื่นคนแน่ เบิ่งขึ้นรถพี่น้องเอ้ย เพื่อสิปลดได้ครับ หมุนอุ้ยปุ้ยครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวผมสิข้ามไปใส่ริวตันว่าเฮาสิหมานบ่พี่น้อง นี่ครับ ได้แล้วครับ เต็มกำอาญะเลยครับ ไปกันพี่น้อง ไปหมายหน้าต่อครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 ครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม